ครับสวัสดีตอนเช้านะครับ สวัสดีครับ บ้านกกอกครับเช้านี้
ไปนิคมคำสร้อยนะวัดด่านพระอินทร์ นะครับก็ห่างจากนี้ประมาณ100 กว่าโลนะฮะใช้เวลาเดินทางก็ชั่วโมงนิดๆนะ เพราะถนนมัน
ไม่ได้หามแล้ว นอนนี่แล้ว
ตาบวมนะเนี่ยตาบวมไหมเนี่ย
ฮะ
ตาบวมไหมเนี่ย เราจะรอฝากช่องด้วยนะครับ ฝากช่องกินอ้วนรวยด้วยนะครับ
กินแล้วอ้วนรวย
เมื่อวานใส่ชุดเหลืองเมื่อวานนี้ออกทีวีเด่นมากเลยนะช่องอมรินทร์
ฝากช่องด้วยนะคะ
ค่ะ
สาวพัดกกอกค่ะ
ดาวพัดโกโก้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย
หนูว่าถือกล้องเนี่ย
ไปได้ป่ะนั่งได้ป่ะ
ไปรถตู้นี่แหละรถเขาพี่ออนอ่ะ
ครับคนเดินสาวมาจากไหนครับ
อย่าลืมกาแฟ
มาคนไหนก็แชร์
เดี๋ยวว่างๆจะพา FC ค่อยไปกิน
ขึ้นมันเมื่อไวแต่กางเกงมาสู้ดูกับป้าหมอ
3 ชั่วโมงบ่ได้ขั้นขายา
เต้นมาจ้า
วันนี้ผมจะไป
เต้นกระจาย
วันนี้ผมจะไปวัดนะครับผม
เอารถไปบอก
ฮะ
เอารถไปบอก
กำลังหาอยู่ เอาป้าจำลองไหนว่าจะไปกับลุงไปกับพี่โจ
โอ้ยพี่โจเต็มแล้ว
เอาพี่โจจำแล้วเหรอ
ใช่พี่โจคิดว่าพี่ชันชัยไป
ผมไม่ไป
ใช่พี่ชันชัยไม่ไปก็พี่ป้าจำลองไปได้
เพื่อนเอ้ยพี่นั่น
ไปถาม ไหม
ป้าจำลองไปด้วยได้ไหม
ไม่เป็นไรเพราะว่าขึ้นรถพี่ออนแล้วนี่ เอ้ยเดี๋ยวทำพี่ออนก่อน พี่เอ้ยพี่เอารถไปมา รถตู้ ถ้าไม่เอาไปเจ้าก็บอก
เอาไปอยู่ครับเอาไปอยู่เด็กออกกำลังกายแต่เช้า
อลังการงานสร้าง เดี๋ยวเขาไปส่องดู นางนอนลงทุนว่ะ สวัสดีค่ะ
ครับบรรยากาศเช้านี้ที่กกอกครับอากาศเย็นสบาย